สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมปูเช่นเคยนะครับ ในรายการของ Banpu auto car นะครับ รายการที่จะมีแต่การปรับปรุงนะครับ ช่วงล่างให้มีอารมณ์ feeling ที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากการใช้งาน หรือว่าหลังจากที่เราได้รถมาแล้วแล้วเราไม่ชอบ feeling นั้นนะครับ แต่อยากได้แบบขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับ เน้นใช้งานมาเลยครับ ปูจัดการให้ได้ทุกคันนะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนไปติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้าที่เพจของ Banpu ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีรถดีๆ สาระดีๆ ผมจะได้นำมาลงให้ดูอีกนะครับ วันนี้นะครับผมเพื่อนๆของเราที่เข้ามาทำการแก้ไขนะครับ ก็คืออ่ารถของ Everest นะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ รถคันนี้วันนี้ลูกค้าได้ปลดประจำการลงแล้วนะครับ ผมเพราะว่าวิ่งใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ทำการซื้อเจ้ารถรุ่นโฉมใหม่นะครับ เป็นรุ่นอ่า Everest Next Gen นะครับผม แต่ปัญหาก็คือรถที่ปลดระวางมาแล้วนั้น ก็ได้ให้ภรรยาที่บ้านใช้นะครับผม แล้วก็ตัวเองก็ใช้นั่งด้วยนะครับ แล้วก็รับลูกด้วยนะครับ ปัญหาที่เจอที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่เป็นคนขับไม่รู้สึกนะครับ ตอนนี้มาเป็นคนนั่งรู้สึกว่าเวียนหัวนะครับมึนงง แล้วก็นั่งไม่สบายด้วยนะครับผม ก็เลยได้นำมาให้ทางปูนั้นปรับปรุงให้นะครับ วันนี้ผมก็จะปรับปรุงยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนทุกคันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คเหมือนกันนะครับ วันนี้จะดีไซน์ให้คันนี้เป็นยังไง ไปติดตามกันเลยครับ ไป
ครับก็เริ่มกันเลยนะครับ จากการที่เราต้องถอดออกมาดูก่อนนะครับ แล้วก็เห็นว่าอะไรผิดพลาดผิดปกติตรงไหนก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ส่วนคันนี้นะครับหลังจากดูแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำการปรับปรุงคือโช้คและตัวสปริงนะครับผมหลายๆท่านที่ติดตามปูคงเห็นว่าปูไม่ค่อยแนะนำสปริงในการเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องจากคันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ สปริงได้ล้าลงแล้วนะครับ ก็เห็นควรที่จะต้องเปลี่ยนสปริงใหม่หนึ่งชุดนะครับ เพื่อให้ match และสอดคล้องกับตัวโช้คที่เปลี่ยนไปใหม่ เป็นระบบ twin tube หรือว่าระบบที่มีช่วงชักค่อนข้างยาวนะครับซึ่งสร้างความนุ่มนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใส่สปริงตัวใหม่เข้าไป เพื่อที่จะทำให้ตัวโช้คนั้นรับภาระของการยุบตัวของตัวรถที่ทิ้งน้ำหนักลงมาเนี่ยให้เขาได้ทำงานได้แบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับพูดง่ายๆว่าไม่เป็นภาระกับตัวโช้คมากนัก ก็เลยต้องใส่สปริงเข้าไปเสริมนะครับ นี่คือสปริงหลังนะครับ ที่เราทำการเปลี่ยนเข้าไป จะเห็นได้ว่าขดนั้นมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับ แต่ความสูงยังคงเดิมนะครับ ผมตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเพื่อสร้างให้ตัวรถนั้นมีการโคลงตัวที่น้อยลงนะครับ แล้วทำให้ตัวโช้คนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบไม่เหนื่อยเลยนะครับ โช้คก็จะไม่พังเร็วนะครับ ผมชุดนี้ก็เน้นใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของโช้คนะครับ ส่วนตัวโช้คตัวนี้นะปูจะเลือกเป็นระบบ twin tube ให้เพื่อสร้างความนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็นั่งสบายนะครับ โคลงตัวน้อยโดยการให้ตัวของสปริงนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมไปให้ในส่วนของ ตัวที่เรียกว่าวาล์วปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับวาล์วแบบเพิ่มแรงดันในด้านของขาลงหรือขารับน้ำหนักนั่นเองนะครับ หรือเรียกตามภาษาช่างก็คือ compress นะครับผมก็คือทำให้สามารถรับน้ำหนักเพิ่มได้ในกรณีที่ต้องการมีโหลดหรือมีภาระในการแบกมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ยังสามารถนั่งได้นุ่มนวลและสบายนะครับ ในแบบครอบครัวเลยนะตัวนี้นะครับ หลายคนถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถใส่โช้คประเภทนี้ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่สายซิ่งสาย street นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเซตนี้เซตแบบนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับ ครับและนี่คือหน้าตาของตัววาล์วปรับนะครับผมที่ใช้ในการปรับเรื่องของความแข็งและความอ่อนในด้านขาลงนะครับ เคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการส่งลูกค้ากลับบ้านนะครับ เคสนี้ไม่ได้มีการรีวิว test ในการใช้งานวิ่งให้ดูนะครับผมพอลูกค้ารีบกลับบ้าน แล้วเราก็มีหนึ่งคันรออยู่นะครับ เลยไม่ได้ test ก็ต้องขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณที่แวะมาอุดหนุนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหลายคนที่ใช้รถประเภทนี้อยู่ หรือรถประเภทอื่นนะครับ แล้วต้องการปรับปรุงช่วงล่างให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ปูยินดีที่จะให้บริการนะครับ สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาที่ Banpu auto car แห่งนี้ได้นะครับ เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่หากถูกใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ